จน เครียด
กินข้าว
เฮ้ยทำไมคะแนนเอ็กโปของผมน้อยจัง หาอะไรกินโลตัสดีกว่า ไหนดูหน่อยดิ โอ้ชิต แพง หาย ไปตลาดดีกว่าเว้ย
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์เขายังมีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจต่างภูมิลำเนาแต่ว่า
2,000 years later.
ถึงตลาดแล้ว
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ
จริงจังวะ
เออจริงจังจริงจังมันกูถ่ายไม่ทัน
Oh my god!
ไงปะ
ก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไรเบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา เพื่อเขาบูโดภาพเขามึนไกลมากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมน้อยๆกอด
หืมตลาดอะไรวะเนี่ย โอ้โหโคตรเหม็นเลยเหม็นมากเหม็นไม่ไหวแล้วทำไม โซนนี้มีแต่ของสด โอ้โหทั้งเนื้อสด หมูสด ไก่สดเหม็นจริง โอ้โหไม่ไหวแล้วอื้อหือกลิ่นคาวขวานี่มีอะไรวะ โอ้โหหอย โอ้ยคาวคาวคาวโอ้ยเหม็นเหม็นโอ้โหทางนี้ทางซ้ายหันมาเจอปลาอีก โอ้โหสุดยอดเลยว่ะแม่งไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่ซื้อดีกว่าเว้ยโอ้ยเหม็นเหม็นโอ้ยทั้งเหม็นทั้งคาว เออเจริญจริงๆ สู้กันสุดๆทั้งเหม็นทั้งคาวตีกัน สุดยอดเลยว่ะโอ้โห สุดจะทนกับกลิ่นแบบนี้ เออไม่ไหวแล้วเออ โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นไว้อุ้ยมีกุ้งอีกโอ้โห my god เลยโอ้ยรีบออกไปดีกว่าเว้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวโจ๊กที่กินไปตอนเที่ยงจะพุ่งออกมา เออเออ เออ อดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้ อดทนไว้ เออโอเคได้อยู่ได้อยู่เกือบแล้วเกือบแล้วเฮ้ยแต่ปัญหามันเกิดจากอะไรวะ อืมคิดสิวะคิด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 แล้วเข้าเราต้องคิดได้เรื่องแค่นี้ง่ายๆ
ฮ่าตัวฉันเอง นายก็เป็นเจนซีที่ประสบปัญหากลิ่นเหม็นนั่นเหรอ นายไม่ใช่คนเดียวหรอกนะ จากผลสำรวจของ Ambius เนี่ย บอกไว้ว่า 90% จากคน 3,750 คนจากประเทศอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย แล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ย บอกไว้ว่า มีแนวโน้มที่จะเดินออกเมื่ออยู่ในกลิ่นที่ไม่ถูกใจ ส่วนวิธีแก้ปัญหานั่นเหรอ ไม่เป็นไร ฉันวิธีแก้แล้ว ปัญหากลิ่นเหม็นจากของสดในตลาดเนี่ยก็จะหายไป เพราะว่า solution ของเราเนี่ยก็คือ Bizymetec พัดลมเป่าเอนไซม์ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์นั่นเองครับ
Hey, that's pretty good.
ถ้าอยากรู้ว่าเครื่องนี้มาทำงานยังไง เราไปดูกันเลย ซึ่งหลักการทำงานของมันนะครับ ก็คือพัดลมเนี่ยจะดูดอากาศเข้าไปผ่านชั้นกรองน้ำแล้วก็แผ่นกรองฝุ่นครับ แล้วก็จะพ่นเอนไซม์ออกมาด้วย ซึ่งเอนไซม์เนี่ยจะมีหน้าที่ช่วยสลายโมเลกุลกลิ่นและย่อยสารอินทรีย์นั่นเอง ซึ่งเอนไซม์ของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอะไมเลส ไลเปส เพคติเนส โพลีซอร์เบตที่ช่วยกระจายเอนไซม์ให้สม่ำเสมอ กลีเซอรอลรักษาความชื้นของละอองสเปรย์ โพแทสเซียมซอร์เบตคือสารป้องกันการเสียและการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็ซิเตรตบัฟเฟอร์ที่ทำหน้าที่ควบคุมค่า pH แต่ถ้าทุกคนสงสัยว่าสารของเราเนี่ยมันปลอดภัยจริงหรือเปล่า เราก็ไปดูกันเลยนะครับ เอนไซม์ของเราแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นแบบ food grade ทั้งหมดเลย แล้วก็ผสมอยู่กับน้ำ 100 ลิตร ซึ่งจะได้ความเข้มข้นอยู่ที่ 0.03% โดยมวลต่อมวลนะครับ สามารถสลายกลิ่นในอากาศได้อยู่ แต่ว่าไม่สามารถสลายแบบเนื้อของสดหรือว่าผิวหนังได้แน่นอนครับอ้างอิงข้อมูลจาก FDA นะครับ ซึ่งเมื่อเราผสมแล้วราคาต่อ100ลิตรจะอยู่ที่ 163.5 บาทนั่นเอง ต่อมาเรามาดูโครงสร้างอื่นกันต่อก็คือเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับกลิ่นนะครับที่ล้อมรอบเพื่อวัดความเข้มข้นของกลิ่นในอากาศนะครับ แล้วก็ระบบควบคุมการใช้พลังงาน ซึ่งสามารถควบคุมความเร็วพัดลมและการพ่นเอนไซม์ออกมาตามค่ามลพิษที่เราวัดได้นั่นเองครับ ซึ่งการทำงานเนี่ยจะสามารถทำงานอัตโนมัติก็ได้ หรือทำงานแบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันตั้งเวลาเป็นรอบเวลาก็ได้นะครับ แล้วก็เมื่อถังเนี่ยเอนไซม์มันเริ่มน้อยลงนะครับ ก็จะมีการปั๊มถังหลักจากบนพื้นเข้าสู่ตัวถังได้ครับ เราจะได้ไม่ต้องปีนขึ้นไปเติมเอง เรามาดู structure กันก่อน ซึ่ง structure หลักๆ ก็จะมี 3 ส่วนนะครับ ก็คือ lower ring air intake แล้วก็ upper shell นะครับ ซึ่ง lower ring เนี่ยคือส่วนเก็บและปล่อยเอนไซม์ประกอบด้วยโครงอลูมิเนียมทรงวงแหวน ซึ่งมีน้ำหนักเบานะครับ ถัง PP เก็บเอนไซม์10 ลิตรนะครับ เพราะว่าไม่ทำปฏิกิริยากับเอนไซม์ หัวพ่นเซรามิก6หัว แล้วก็เครื่องปั๊มของเหลวครับ ต่อมานะครับ air intake นะครับคือส่วนกรองอากาศและดูดลม มีตะแกรงสแตนเลส304นะครับที่ป้องกันความชื้นและก็ความดันได้ดีครับ มีใบพัดโพลีคาร์บอเนตที่เบา แล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับกลิ่น 6 จุดนะครับ ต่อมาส่วนของ upper shell ก็คือส่วนการควบคุมการเปิดปิดเครื่อง ก็มีฝาอลูมิเนียมครอบครับ มีbrushless motor 0.75 ถึง 1 กิโลวัตต์ แล้วก็บอร์ด control ด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้ารวม 3 ส่วนด้วยกันแล้วเนี่ย บวกกับค่าของส่วนอื่นๆ อย่างเช่นค่าต่อสลิง แล้วก็สลิงแขวน ค่าแรง จะได้ต้นทุนรวมอยู่ที่ 32,998 บาทนั่นเองครับ อ่ะ ต่อมาครับ กลุ่มลูกค้าของพวกเราเนี่ยก็จะมีผู้ซื้อคือตลาด แล้วก็ผู้ใช้ก็คือผู้ค้าลูกค้าในตลาด หรือว่า Gen Z ที่มาประกอบอาหารเองนะครับ ซึ่ง testing area ของเราอันแรกครับก็คือตลาดสามย่านที่เราจะลองมาทดสอบกันว่าเป็นยังไง รายละเอียดเบื้องต้นนะครับก็คือตลาดเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ 4,000 ตารางเมตร เป็นโซนของสดเนี่ยประมาณ 2,400 ตารางเมตรนะครับมีทางเดิน 2 ทางเพดานสูง 5 เมตร ใช้ไฟระบบไฟ3เฟสนะครับซึ่งถ้าเราใส่เครื่องเข้าไปเนี่ย before กับ after ก็เป็นประมาณนี้เลย ซึ่งการติดตั้งเนี่ยเราจะแขวนจากเพดานลงมาให้สูงจากพื้น 4 เมตร ติดตั้งทั้งหมด 10 เครื่องนะครับใช้ต้นทุนรวมประมาณ 404,000 บาท แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่อวันเนี่ยเราก็มาดูกัน โดยเราจะเปิดเครื่อง 10 นาทีทุกต้นชั่วโมงตั้งแต่เวลา 6 โมงถึงเวลา 4 โมง ซึ่งเป็นเวลาปิดของตลาดนะครับ ก็คือได้ระยะเวลาทำงานรวม 1 ชั่วโมง 40 นาที จะได้ค่าไฟเนี่ยเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 52.5 บาท ถึง 70 บาทนะครับก็จะได้ค่าเอนไซม์เฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 4.92 บาท จะได้ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยรวมของตลาดนะครับก็คือ 57.42 ถึง 74.92 บาทต่อวันนั่นเอง แล้วก็มาดูที่ KPI หรือว่าการวัดผลก่อนนะครับ ซึ่งการวัดผลเนี่ยเราก็ดูอยู่ที่ 2 อย่างด้วยกันก็คือการวัดผลเชิงกายภาพและเชิงปริมาณ การวัดผลเชิงกายภาพเนี่ยเราใช้เซ็นเซอร์ตรวจวัดค่ามลพิษและก็กลิ่นนะครับ ซึ่งจากการหาข้อมูลเราได้ว่าเอนไซม์สามารถย่อยสลายสารตั้งต้นของกลิ่นได้ ถ้ามีเวลาให้ทำงาน แล้วก็งานทดลองหลายชิ้นเนี่ยพบว่าสามารถลดกลิ่นได้ตั้งแต่ 5-50% ในแต่ละสภาพพื้นที่ครับต่อมาเป็นเชิงปริมาณก็คือจำนวนลูกค้าที่เข้ามาภายในตลาด การลดกลิ่นไม่พึงประสงค์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะช่วยเพิ่มจำนวนผู้มาเยือนตลาดให้มากขึ้นนะครับ โดยมีงานวิจัยบางงานนะครับบอกว่าอาจจะมีคนเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 20% หรือว่าแล้วแต่ครับขึ้นอยู่กับมาตรการที่ใช้ของแต่ละประเภทของตลาดนั่นเองครับ โอเคครับ จากที่ผม present ไปเนี่ย คือคุณมีความคิดเห็นอะไรกับเครื่องเราบ้างไหมครับ
ก็รู้สึกว่าถ้าทำได้แล้วเนี่ยก็น่าจะแก้ pain point ในปัญหาของกลิ่นเนี่ยในตลาดได้ค่ะเพราะว่ามีตัวเอนไซม์ที่คอยจับกลิ่นใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
แล้วถ้าอยากให้ปรับปรุงเนี่ยแบบว่าอยากให้ปรับปรุงเรื่องของอะไรบ้างครับ
ก็ถ้าที่มีประเด็นที่ concern ก็คือเรื่องความเข้มข้นของเอนไซม์กับอีกประเด็นนึงก็คือที่ present ไว้ว่าคือเสียงมันอาจจะดังหน่อยก็เลยคิดว่าแบบตลาดมันแบบเสียงดังอยู่แล้วถ้าเครื่องนี้เข้าไปมันจะไม่ยิ่งทำให้แบบเสียงมันดังขึ้นหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นมากนะครับขอบคุณครับ ต่อมาก็คือคู่แข่งของเรา ซึ่งคู่แข่งที่มีความคล้ายที่สุดนะครับ ก็คือ EcoSoft Podofan P3700 นะครับ ซึ่งพลังงานที่ใช้ก็เห็นว่าเราน้อยกว่าอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็สารที่ปล่อยเนี่ยก็คือของทางคู่แข่งนะครับ จะใช้ในภาคเกษตรเป็นส่วนใหญ่ พื้นที่ใช้งานเนี่ยของเราแบบอาคารกึ่งเปิดหรือว่าปิดเลยครับ ส่วนของคู่แข่งเนี่ยอาจจะเป็นใช้เป็นพื้นที่เปิดอย่างนี้ ความปลอดภัยเนี่ยก็คือเราปลอดภัยต่อคนแน่นอนครับส่วนของคู่แข่งเนี่ยเราอาจจะต้องมีการจำกัดการสัมผัสนิดหน่อย แล้วก็ราคาเครื่องเนี่ยของเราค่อนข้างถูกกว่าอย่างชัดเจนเลยครับส่วน Key Activity ของเราเนี่ยซึ่งเราทำการอย่างแรกก็คือศึกษาพฤติกรรมกลิ่นในแต่ละพื้นที่ วิจัยสูตรเอนไซม์ให้เหมาะกับพื้นกลิ่นตลาดสด ออกแบบโครงสร้างเครื่องทดสอบในสภาพแวดล้อมจริง ปรับปรุงโครงสร้างและระบบควบคุม แล้วก็นำไปใช้ แล้วเก็บ feedback แล้วก็ทำนี้ต่อไปเรื่อยๆ ให้ product ของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ และนี่เนี่ยก็คือ product ของเรา นายน่าจะรู้แล้วนะว่า solution เนี่ยมันเป็นยังไง
เออ มันดูดีจริงๆนะเนี่ย ถ้าใช้ในตลาดคนคงเยอะน่าดู พวกเรา LE08 ไม่ได้แค่กำจัดกลิ่นเหม็น เรากำลังเปลี่ยนปัญหาที่ทุกคนเคยชินให้เป็นนวัตกรรมที่ทำให้ทุกลมหายใจดีขึ้น
Vem caixota preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem, fuder, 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 vem, vem, fuder.